เอาอะไรไม่รู้ขีดก่อนคอรสอนมันเป็นแจ่วฮ้อนแล้วขีดขีดขีดวาดวาดวาดแล้วมันก็เป็นเส้นอะไรไม่รู้เต็มไปหมดแบบ
แถมกูซ้ำไปซ้ำมาอยู่เนี่ย
แล้วก็หันมาพูด แล้วก็ดูอะไรนะดูแท็บดูอะไรมือถือ คุณไม่เข้าใจเอากระดานลบมาลบมาลบแล้วลบตรงกลางนะลบตรงกลางคือไอ้ตรงนี้ที่เขียนไว้อะลบตรงกลางลบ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  ใช่ ใช่ มันจะเป็นมันเป็นแจ่วฮ้อนไงนะมันเป็นหม้อแล้วก็ไอ้ตรงกลางที่มันลบลบอยู่ใช่ไหมสักพักแม่งเขียนใหม่ แล้วมันชอบเขียนเงี้ย เนี่ย
อ่านเอาคนเดียว
เดียว มีมันเองที่เข้าใจกับปากกา กับปากกาที่เข้าใจเพราะปากกาเขียนอะไรไปมันก็เข้าใจไง
อ่า
นี่แหละ
เจื้อนเจื้อนจางเจี้ยน
เจื้อนเพื่อนเจื้อน
เจื้อน
ใช่
แสดงว่ายืนยันว่าเราดูนะ
วันดีคืนดีก็แต่งเป็นแบทแมน คุณดูอยู่
ผมไม่ได้ดูคลิปนะเดี๋ยวกลับไปดูนะครับ
พี่ผมชอบที่ว่าตากฝนเป็นชั่วโมงอ่ะ
เฮ้ยนี่มันลบไม่ออกกันเนี่ยทำไมอ่ะ มันต้องลบออกเนี่ย